เทยาสนาคาตาโพธาเชตวามาราสวานังจตุสัจจาสัพพงรสังแยปิเวงสุนราสะปาตานหังกะราทยโพธาทาตเวสันเปนายกาสะเพปเตทิตามายหังมาทเกเต Mokni Sarasisepati Tito Maihangu Thothammo Thavilo Janesangho จะทาเนแนกอนทานยอเป็นเิพาขาดสามเงหมอบคานลานดเจ้าวามักแยทาเขนสวาแนไม่หางอาสงอานันราระ สปจามหานามอุภาสงวามโสตะแก่แกสานเตนเิพาคาสเมงสริยวะปภังกรนิเสนอริสรสามปานนดทพิตต์มิปปงขวโุมาราาสปพแทรมาเฮเสเจนตว ตาโกสโซไม

มหาเทราชิตวันตตชิโนรสาชาลันตาเสระเตเจนะอังอมังเกโสสันติตารตาังปุรโตออาสิตาคิเนเมตัสโสตกางทัชฌคางปาจโตอาสิวะเมอังโคเลมาลกลางคันทามบระป i jā ata na tiya soṭṭhā akasecchāna akasecasa pa karasanti ta cina na na warasangutta sa ta pa karaka วินัยญานโตอนันตาเชนเตชะสาวัสโตเมสเกเจนะสัทธาสัพพอตปัญชเรชินปัญชระมาชามฮิวิหารันตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมามสัพเพเตมหาปุริสาสพาเอเจวะมันโตสโค ตสุราโคชินาโนภาเวนะจิตุปาทวธรรมาโนภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุนภาเวนะจิตันตรายโยสาทามาโนภาวะปาลิตตอจาราเมชนาปัญชะเณ ปุญญากรรมนาด้วยบุญนิอุทิศให้อุัชายาคุณุตระอุปุชาพเลคุณอาจริยุปการาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจยาตากาททางพอแม สุริโยจันทิมาราชาสูนจันและราชาคุณวันตานาราบิจารู่ทรงคุณหรือสรงชาติพระมะมาราจาอินทาจาพรหม,มาณและอินทราโลกาปาลาชาเทวตาทั้งถวยเทพและ กบันยะโมมิตามนุสาจาโยม,มาราชมนุษย์มีมาชะตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จ้องรานสัพเพสัตตาสุขีอนตุขอให้เป็นสุขสามทุกทวนายาทุกทน ปุญญาณิปากตานิเมบุญทองที่ข้าทำจงช่วยอนันวยสุปพลสุขังจะติมิทางเทนตูให้สุขสามอย่างลน้นขีปังปาเปทะโวมตังให้รู้ถึงนิพพานพรันอิมินาบุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำอีมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้พวงสาขิป,ป้งสุระเพเจเวาเราพลันได้ซึ่งการตัดตันหป,ปาทานาเจตา,านังตัวตัณหาอุป,ปาทานเยสันตาเนหินาธา สิ่งชั่วในดวงใจยาววันนิพพานตมาบัางกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพะาเยวามาลายสิ้นจากสันดานยะตาจา,าโตภเวภเวทุกทุกพบที่เราเกิดโอเชจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสัเลโควิริยมหินาพร้อมทั้งความเพียรเ,เป็นเครื่องโคกิีเลนายมาราลพันตุโนกาสังโอกาญะพึงมีแก่มูมานสิ่ทั้งหลายกาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประุุสลายทำลายล้างกว่าเพียรจงพุทธาทิปาวะโรนาโทพระพุทธู้บวรราตธรรมโมนาโทวรุตามโมพระธรรมที่พึงอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสม สร้างโคนาโตตารุะบังทบประสค์ที่เพึ่งพยองเโตโสตมานุภาเวนาด้วยอนุภาพนั้นมาโรกาสังละพันตุมาขอมูมา่าได้ช่องทาสบุญญาณุภาเวนา ด้วยเดชบ,บุญทั้งสิบปองมาโรกาสังละพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มหานเถินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถออย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัช,ชาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาน,นิคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถออย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหรารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอ